สวัสดีครับทุกคน ผมจ่าแจ็คกลมโชยนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของจ่าแจ็คชวนเที่ยวนะฮะ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ติดตามก็น่าจะจำกันได้นะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บริเวณด้านข้างที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากว่าผมเนี่ยออกกะดึกมาแล้วก็อยากไปหากับข้าวนะครับ แต่ว่าร้านที่จะไปซื้อเนี่ยเขาปิด ก็เลยได้ขับรถเลยออกมานิดเดียวนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะอากาศดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสวนหย่อมนะครับที่ เขาเนี่ยปรับปรุงแล้วก็พัฒนาใหม่นะครับ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากเลยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยปลูกต้นหญ้าเอาไว้นะครับ ในช่วงที่มีงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเสื่อมาปูแล้วก็นั่งทานข้าวพูดคุยทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะขี่รถออกมานะครับ ซึ่งอยู่ด้านข้างๆสวนหย่อมนี่แหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นทิศทางเดียวกันกับที่เราไปดูทุ่งทานตะวันนะครับ จะเป็นมุมทุ่งนาอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะฮะ แต่ว่า เอ่อนอกจากที่มีทุ่งทานตะวันนะครับ ที่ตอนนี้มันยังไม่บานนะนะเขายังไม่ปลูกหรอก แล้วผมจะพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ซึ่งมุมนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับ มันเป็นเหมือนฟาร์มที่เขาเลี้ยงอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นควายนะฮะ เนี่ยครับ โหผมเพิ่งจะเห็นจริงนะครับ และตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสะพานวังจำปานครนะครับ นี่แหละครับ ก็ชื่อ ที่เขาเขียนเอาไว้นะ เออผมไม่มีผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่า <laughs> ว่าชื่อว่าอะไรนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงครับ แล้วก็มองไปทางด้านขวามือของเรานะครับ ตรงนั้นเนี่ยคือเอ่ออ่างดอกกรายนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเนี่ย อันนี้ก็ลงมาด้านล่างนะครับ เอาไปอ่านอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ สะพานจำปานคร นี่ฮะชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านล่างนะครับ ไปแล้วกันนะครับ แต่กล้องไม่เดินไปนะ เดี๋ยวตั้งไว้กับพื้นก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเดินเข้าไปดูข้างในก่อนโอ้ ข้างในเนี่ย อ่ามันเป็นโครงเหล็ก คือทรงมันออกแบบแนวเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มโครงเหล็กที่เหมือน ตรงเนี้ยเขาทำไว้แบบว่าเป็น Landmark ถ่ายรูปเหมาะกับการถ่ายถ่ายรูปโดยใช้เลนส์วายถ่ายนะครับ โอ้นี่ครับตัวอย่าง เนี่ยมันจะออกมาแบบนี้นะ ให้คนไปยืนอยู่ตรงกลางนะครับเราถ่ายออกมายิงแฟลชเข้าไปโอ้สวยจริงๆนะครับ ลองดูนะ มาเที่ยวกันนะครับ นี่เลยอันนี้เป็นเดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับ อ่ะเดินเข้ามาแล้วก็ ดู มุมมองแบบนี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ถ้าสาย เขาเรียกว่าอะไร สาย create นะครับ create มุมมองของภาพเนี่ย บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ตรงนี้รีบมานะครับ ก่อนที่คนเนี่ยจะเริ่มเยอะนะฮะ แต่เขายังไม่ได้เปิดนะครับ อ่า เหมาะสำหรับ เอ่อ มาในช่วงของพระอาทิตย์ตกดิน ช่วงของ Twilight นะครับ ช่วงที่แสงอ่อนๆนะครับ แล้วก็ยิงแฟลชเปิดหน้า โอ้โห งามจริงๆนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เขาเรียกว่าสะพานจำปานครนี่แหละ เออ นี่ครับ รูปทรงก็คือเขาเนี่ยดีไซน์ได้สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานเหล็กนะฮะ อ่า รูปทรงเนี่ย ไม่รู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าสวยจริงๆ เฮ้ย รองเท้าคน ใครเขาลงในน้ำหรือเปล่าครับ คนหายไปด้วยฮะ มีแต่รองเท้าคู่หนึ่งครับ อ่ะ ไปดีกว่า ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบนสะพานนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยห้ามเอารถขึ้นมานะครับ เออ ผมเดินขึ้นมานะ ผมไม่ได้เอารถมา เนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานที่ข้ามฝายนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ฝายที่มาจากอ่างดอกกายนะครับ ก่อนที่จะ แจกจ่ายไปยังคลองชลประทานนะครับ เพื่อทำการเกษตรต่อไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกลิ่นสียังไม่แห้งเลย เออ สีเนี่ยกลิ่นสีไม่ใช่ติ๊กกลิ่นสีนะ สีที่เขาทาเนี่ย โอ้โห กลิ่นยังแบบใหม่ๆอยู่เลยนะ นี่ผมแอบเดินขึ้นมานะครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าอย่าเข้ามานะ <laughs> ผมอะเดินขึ้นมาเลย เพราะว่าเมื่อ เอ่อ เมื่อวานเนี่ยเหมือนจะเห็นใน Facebook นะ มีพี่คนหนึ่งเขาถ่ายรูปขึ้นมา ผมก็เลยอยากมา เออ มาช่วงเช้าเนี่ย อืม อากาศดีเหมือนกัน นี่ครับด้านล่างนะฮะ อ่า ด้านที่ อ่า น้ำเนี่ยไหลออกไปทางคลองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเห็น Landmark ที่เขาใช้ถ่าย มุมเสยขึ้นไปข้างบนนะครับ เออ นะ เขากำลังสร้างอยู่เลยตรงนั้นนะครับ เดิน ก็พักใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนว่า เขาเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ จะได้คำตอบผมหรือเดี๋ยวถามเขาก่อน เออ พอดีไมค์ที่ผมอัดเนี่ย เสียงมันไม่เข้านะครับ ผมก็ ลืมเช็คด้วยฮะ เออ พี่เขาบอกเขาไม่รู้นะครับ เขาเพิ่งมาได้วันเดียว <laughs> โอเคครับ มาได้วันเดียวนะ ครับ เดี๋ยวกลับกันแล้ว เดี๋ยวพาดูอีกรอบเลยกันนะครับ นี่ครับลักษณะของสะพานเนาะ ก็เป็นสะพานที่แข็งแรงนะครับ งบ ที่ใช้สร้างก็น่าจะ หลายล้านเหมือนกันนะ ดูแนวแล้ว เออ แต่ก็สวยดีนะครับ มุมนี้นะครับ ถ่าย ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ เออ แต่ถ้าบินโดรนนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องมาลองถามกับเจ้าหน้าที่แล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมลองตั้ง ตั้งกล้องกับพื้นนะครับ อ่า เดินเก๊กหล่อหน่อย เก๊กหล่อหน่อย อุ้ย เท่ เออ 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 เข้าท่าดีนะครับตรงนี้นะ โอ้ดูมุมนี้ครับ ดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะสวยจริงๆนะครับ เออ ถ้าเป็นช่วงที่ผมบอกนะ ทไวไลท์หรือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยครับ แสงเนี่ยบอกเลยว่า เดี๋ยว ต้องมาเก็บภาพอีกรอบนะครับ จะดูอีกรอบว่า มันจะสวยแค่ไหนเชียวนะครับ แต่ผมว่ามันสวยจริงๆ เออ เหมาะ เหมาะกับการถ่ายภาพ เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นอกจากสะพานตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดู อี พี ที่แล้วนะฮะ เอ่อ มันจะมีสวนดอกไม้นะครับ โอ้โห ก็คือมันค่อนข้างที่จะเกือบที่จะครบแล้วเลยครับ อ่า ยิ่งช่วงที่ทานตะวันบานแล้วด้วยนะ โห มาทีเดียวบอกเลยว่าจุใจนะครับ เอ่อ รองรับนักท่องเที่ยว น่าจะได้เยอะพอสมควรนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยแน่น แน่นมากนะครับ ถ้าเกิดช่วงที่มีเทศกาลต่างๆนะครับ อย่างเช่น อ่า เขามีงานอาหารนะครับ ช่วงที่เป็นวันหยุดเนี่ย โห คนเนี่ยมาจากฝั่งปลวกแดงบ้าง ฝั่งจากในระยองบ้างครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยอุตสาหกรรมเขาเยอะนะ คนแถวนี้ก็น่าจะเยอะนะ เขาไม่มีที่ไปนะครับ นักศึกษาก็มานะครับ นักศึกษาจากมจพนะ เขาก็ไม่มีที่ไปนะครับ ก็มาแถวนี้แหละ ก็ดีแล้วนะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาเนาะ ก็ในระยองเนี่ยนอกจากทะเลแล้วนะครับ ก็ยังมีนี่ครับ อ่างดอกกรายนะครับ อ่างดอกกราย ถ้ามาไม่ถูกนะครับ ก็ค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ ใน Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าอ่างดอกกรายระยองนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ เออ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นโซล่าฟาร์มเหมือนกันนะ เขาใส่โซล่าเซลล์ไว้บนหลังคานะครับ เออ ผมไม่ถอดหมวกหรอก เพราะว่าผมรีบนะครับ <laughs> คือนี่ครับ ชิลอยู่นะครับ พอดีว่าผมติดไมค์เข้าไปแล้ว ผมพูดไปอยู่นั่นแหละ พูดอยู่นั่นแหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันไม่เข้านะฮะ โคตรจะเซ็งเลยนะครับ ก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงนี่นะฮะ เออ นั่งพูดอยู่ตั้งนาน ยืนพูดอยู่ตั้งนานนะครับ เสียงไม่เข้าเฉยเลยนะครับ อ่ะ มีขากลับนะครับ โอ้โห ก็ ก็อย่างว่านะครับ ถ้าใครเนี่ย อยากจะแบบถ่ายภาพ portrait นะครับ หรือ landscape เนี่ยมาได้เลยนะฮะ ช่วงนี้คนกำลังน้อย เขายังไม่รู้นะครับ เนี่ยผมก็รู้จักพี่ น่าจะเป็นพี่แหลมนะครับ ใน Facebook นะครับ เพื่อน เพื่อนใน Facebook นะครับ พี่แหลมเขาอยู่แถวแถวบ้านเขาอยู่แถวนี้เนี่ย เขาก็มาเช็คอินนะครับ ผมก็เลยมาตามเขานะฮะ เออ ก็ Amazing มากๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนี่ฮะ ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ เป็นช่องที่กำลังทำขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็ หาแรงบันดาลใจไปทั่วนะครับ เพื่อที่จะ สั่งความสุขหรือ ตอบสนองความต้องการของพี่ๆน้องๆเนี่ยครับที่จะหาข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็อยู่หน้าป้าย สะพาน อะไรนะจำปานครเออผมก็จำไม่ได้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ